ในช่วงปี 2500 ปีการศึกษา 2564 เนาะ เราเจอปัญหาพื้นที่ของเราเนะเป็นพื้นที่สีแดงเลยล่ะ ที่ไม่สามารถที่จะเปิดทำการเรียนการสอนแบบ onsite ได้เลย ดังนั้นเนี่ย นักเรียนอนุบาลนี่ เป็นปัญหาหนักอย่างยิ่ง เราเองนี่ ก็ไม่ได้สอน onsite ให้กับนักเรียนอนุบาลเลยนะครับ แล้วก็วิธีการของเราก็จะใช้ on hand on demand เป็นหลักสำหรับนักเรียนอนุบาลนะครับ จะมีออนไลน์บ้างนี่ก็สัปดาห์ละครั้งด้วยเหตุว่า ปัญหาของผู้ปกครองอะเนาะที่ท่านผู้ปกครองเองก็ไม่ว่าง นักเรียนเองก็ไม่สามารถเรียนรู้ทางออนไลน์ได้ ดังนั้นก็เลยจำเป็นที่ต้องใช้รูปแบบในเรื่องของ on hand และ on demand แทนนะครับ ทีเนี้ย เมื่อเราจัดการเรียนการสอนอย่างนั้นเนี่ยมันก็เป็นผลกระทบอย่างยิ่งเลยสำหรับนักเรียนประถมวัยหรือนักเรียนอนุบาลของเรา เราเปิดสอนมาเมื่อวันที่ ปรับพื้นฐานให้นักเรียนนะครับ ทดปรับพื้นฐานนักเรียนในวันที่ 9 พฤษภาที่ผ่านมา แต่จริงๆพอถึงเวลาจริงเราแทบจะไม่ได้ปรับพื้นฐานให้กับนักเรียนได้เลยในช่วงระยะเวลา1สัปดาห์ เราต้องพานักเรียนเพื่อรู้จักตรงนั้นตรงนี้ เหมือนกับ คือภาพที่เด็กเด็กอนุบาลเข้ามาหามาสู่เราในปีนี้นี่มันจะต่างจากทุกปีตรงที่ว่า เด็กอนุบาลของเราไม่ได้ผ่านศูนย์เด็กเล็กมาเลย เพราะศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเขาก็ไม่ได้จัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนเลย ทีนี้เมื่อเด็กมาถึงเนี่ย มันวุ่นวายหลายประการ ร้องไห้ คิดถึงแม่ อยากกลับบ้าน ให้ทานข้าวก็ไม่เอา ไม่ทาน เห็นข้าวก็ร้อง เห็นข้าวก็อาเจียน นั่นคือภาพที่คุณครูต้องเจอเมื่อเปิดภาคเรียนที่ผ่านมา เมื่อเราเปิดภาคเรียนในหนึ่งสัปดาห์แรกและสัปดาห์ถัดมาก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ ก็ยังเป็นอย่างนักเรียน เหมือนกับ ไม่มีความพร้อม พัฒนาการทั้ง 4 ด้านนี่แทบจะไม่มีเลย เอาผมจะยกตัวอย่างด้านร่างกาย นักเรียนไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ครับ เช่นเข้าห้องน้ำก็ไม่เป็น ใส่รองเท้าก็ไม่ได้ นี่ที่ความหมายที่ผมพูดคือนักเรียนส่วนหนึ่งส่วนใหญ่นะครับ เป็นนักเรียนส่วนใหญ่ของ โรงเรียนบ้านสวยลกที่ค่อนข้างจะเป็นโรงเรียนในเมืองนะครับ เด็กเด็กจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ส่วนหนึ่งนะครับ ก็หมายความว่าในแง่ของการพัฒนาร่างกายเนี่ยก็ยังไม่ได้ นักเรียนอยู่กับเพื่อนไม่ได้ ในเชิงของด้านสังคม นะครับ นักเรียนไม่รู้จักแบ่งปัน ไม่รู้จักเล่นกับเพื่อนทำนองนี้ครับ เพราะเขาอยู่แต่บ้านอยู่กับครอบครัวอยู่กับพ่อแม่นะครับ เล่นแต่โทรศัพท์อยู่บ้านอะไรประมาณนี้ จนเด็กเองก็ขาดพัฒนาการไป ซึ่งผลอันเนี้ย มันก็เป็นผลกระทบที่ค่อนข้าง ค่อนข้างมีปัญหามากในการจัดประสบการณ์ให้กับนักเรียนในปีนี้ เราเสมือนว่าต้องเอาเด็กมา จับพัฒนาไม่ว่าก็เป็นกล้ามเนื้อส่วนใดก็ตามเนี่ยเด็กก็ยังต้องมาพัฒนาเริ่มต้นใหม่นะครับ อันนี้เราไม่ได้พูดถึงประถมนะถ้าประถมก็ยิ่งค่อนข้างจะหนักคล้ายอนุบาลเหมือนกันนะครับก็หมายความว่าเด็กก็แปลว่าเด็กไม่ได้ผ่านศูนย์เด็กเล็กมาแล้วมาถึงเจอเราเราก็หมายถึงเราต้องเริ่มต้นให้ใหม่ทั้งหมดนะครับดังนั้น ในการเตรียมการของภาคเรียนต่อไปนี่ โอเคละว่าครูเขาก็จัดทำแผนประสบการณ์ให้กับนักเรียนที่ เป็นแผนพัฒนาการทั้ง4ด้านนั่นแหละแต่ เรามีความจำเป็นต้องยืดหยุ่นในแง่ของเวลา ให้ เพื่อที่จะให้เด็กตามเราให้ทันแล้วก็เพื่อพัฒนาเด็กไปด้วยในขณะนี้นี่มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำก็เหมือนกับว่าเราฝึกเด็กให้ใหม่หมายความว่าเรารับอนุบาล 2 3 นี่เราต้องทำในเชิงของอนุบาล1ด้วยให้กับนักเรียนรุ่นนี้ครับก็แปลว่าความรู้เขายังอยู่ที่ยังเป็นอนุบาล1อยู่เลยนะครับก็นั่นคือถือว่าเป็นภาวะที่เด็กถดถอยของเด็กที่เราจะต้องมาเดินต่อในปีการศึกษาถัดไปในปีนี้ครับ